คลิปที่ 9 เช้าที่ 12 พฤศจิกา 65 ไปลูกไป <laughs> ไปอย่างไปนั่งกอดกันอยู่นั่นล่ะลูกแพรลูกหล่ะ ไปไป ไปลูกไป โอ้เก่งจังเลยว่ะ ไปแล้วไปไปไป มาแล้วเร็ว เก่ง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 จะถึงบ้านละ ขึ้นแยกดอยแล้วลูก ขึ้นสู่เส้นทางบ้านเราแล้วค่ะ ไม่มีอันตรายใดๆแล้วลูกแมว หมาเหมือก็มา รังแกลูกไม่ได้ละเข้าเขตสู่เสด็จพ่อพุทธะแล้วลูก ไปแล้ว เก่งแท้ๆเก่งแท้ๆมาเร็วๆมาโดดเอ้ย ตอนน้อยๆยายฝึก บุญช่วยกับบุญรอด ตอนบุญช่วยได้ขวบหนึ่งพาเดินบุญช่วยมาถึงนี่ปีนได้แต่บุญรอดปีนไม่ได้เดินกลับไปหง่อยๆยายต้องไปอุ้มมา เอาเขามาเดิน เอามาครั้งละตัวฝึกปือเขา ฝึกความกล้า ฝึกความมั่นใจให้เขา ให้เขากล้าแสดงออก คุณแม่ฝึกแม้กระทั่งสัตว์เด้อ ไปลูกไป <laughs> เตียนแล้วบัดนี้เดินง่ายแล้วยายกวาดแล้วเมื่อวาน ไปลูกไป เนี่ยจะมานอนเองแม่ง นอนสะไหนวะ มา ขึ้นสบายแล้วบัดนี้ลูก ขึ้นสบายปะยังแล้วบัดนี้ บันไดนี่ก็ยายทำด้วยนี่เด้อให้เดินสบาย เมื่อวานยังไม่กวาดก็ขี้เปิดเต็มเลยลูก ไป ไปลูกไป <laughs> ไป โอ้ยงามแท้วะ คุณพลเอกยอดนักรบเนี่ย สุดยอดเลยอ่ะ ไปไป ได้เลื่อนภพเลื่อนภูมิแน่ๆล่ะลูก ดูดู ไป เช้าวันที่12พาเขาเดินธุดงค์จงกรมรอบป่า รอบนี้นะ ถ้าเขาเดินกลางคืนเกือบชั่วโมงนะคะ จบ ถ้าเดินก้าวปกติ 45 หรือ 50 นาทีนี่แหละ คุณแม่เขาฆ่ากิเลสความกลัว ให้ไปเดินคนเดียวกลางคืน 25 นาทีว่างั้น โอ้ เธอวิ่งเอาหรือไง ทอนเวลาไปตั้ง 20 นาที บันไดนี้ก็คุณแม่ทำเองด้วยมือ เมื่อปี52ค่ะ หลังจากตกเหวภูสอยดาวกลับมาแล้วก็มาสร้างบันได บันไดขึ้นสวรรค์ บันไดทิพย์บันไดธรรมบันไดทอง ไป ไปลูกไป ไปแล้ว